อยู่ท่งไฮ่ท่งนามื้อนี้ลมเย็นเย็น มาท้อนข้าว สิได้กอกข้าวแล้วละ เพราะว่าแดดดีกัน ท้อนข้าวจักหน่อยก็สิได้กอกข้าว เอ้ย บรรยากาศ ลมเย็นสบาย กอกข้าวแน่เด้อพี่น้อง มื้อนี้กอกข้าวเด้อ สิได้กอกข้าวขึ้นเล้าเด้อมื้อนี้ มื้อนี้สิได้กอกข้าวขึ้นเล้า เอาข้าวขึ้นเล้า กอกไว้พี่น้องคะ ข้าวมันตากได้สองแดดแล้ว แต่ว่าที่เฮาเก็บเกี่ยวนี่ มันถือว่ามันแห้งสมบูรณ์ดี เฮาตาก เฮาบ่ต้องตากหลาย เพราะว่าแดดมันแฮง ลมมันหลาย สองสามมื้อมานี่ทั้งแดดทั้งลม เพราะฉะนั้นเฮาบ่ตากไว้โดน ถ้าตากยิ่งตากโดนเท่าใด ข้าวเฮายิ่งกรอบ ข้าวเฮายิ่งกรอบ กรอบก็คือเม็ดข้าวเฮาสิหักพี่น้อง เพราะฉะนั้นรีบกู้รีบเก็บ ถ้าอยากกินข้าวเม็ดสวยเม็ดงาม ถ้าอยากกินข้าวเม็ดสวยเม็ดงาม ตากพอสมควร บ่ต้องตากให้มันแห้งสนิทเด้อพี่น้อง ตากให้มันพอสมควร แล้วก็จักสองแดดเนี่ยกำลังดี เพราะว่าแดดกับลมมันดูดความชื้นออกจากข้าวหมดแล้ว เฮาควรที่จะเก็บ แล้วก็เวลาที่เฮาจับยกเบิ่งเม็ดข้าวมันสิดังเสียซาเสียซา แสดงว่าข้าวเฮาเต็มที่แล้ว แห้งเต็มที่พอเก็บได้แล้ว เก็บใส่กระสอบใส่ถุงปุ๋ยขึ้นเล้า ขึ้นยุ้งขึ้นฉางเฮาแล้ว มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งบรรยากาศเก็บข้าวเก็บน้ำเด้อพี่น้องเด้อ สิเมี้ยนข้าวท้อนข้าว จักหน่อยก็สิได้กอกลม ตะเว็นลงจักหน่อยก็สิได้กอกข้าว กอกไว้มื้อนี้มื้ออื่นเอาขึ้น กอกไว้มื้อนี้มื้ออื่นเอาขึ้น มื้ออื่นเอาขึ้นเล้า มื้ออื่นสิเอาข้าวขึ้นเล้า มื้อนี้กอกเตรียมการไว้ก่อน กอกใส่กระสอบเตรียมการไว้ก่อนมื้อนี้ เฮ็ดกับสองคนกับยายเฉย เฮ็ดซอยกันพี่กับน้อง
ยายเฉยบ้านไหนล่ะ
เอ้า
คน กทม. ติ
ยายเฉยคน กทม.
มาจาก กทม.
คน กทม.
กรุงเทพมหาสารคาม
กลางทุ่งนามหาสารคามเด้อพี่น้อง คน กทม.
ก็คือได้คนฮ้างมาใส่ดีแท้ เมื่อกี้อยู่ผู้เดียวเด้เนาะ แต่เหงาเนาะ อันนี้ตน คนฮ้างมาใส่เป็นหมู่ใครตน
เฮ็ดไปทำไป เฮ็ดไปสร้างไป ตากข้าวลมดีดีพี่น้องคะ ลมดีลมเย็นคัก ตากข้าวทวนๆ แห้งดีคัก อันนี้เขาเอิ้นต้อมผ้าลานพี่น้องค่ะ อันนี้เขาเอิ้นต้อมผ้าลาน คนสมัยซุมื้อนี้ ความสะดวกสบายคือใส่มุ้ง ผ้ามุ้งแหล่ๆ เนี่ย เฮ็ดเป็นผ้าลานแทน ถ้าคนสมัยก่อนเนี่ยเพิ่นสิเอาขี้มูลสัตว์มาเฮ็ดเป็นลาน มาปูกับพื้น มันแห้ง แห้งแล้วก็สิมาตี มากองข้าวมาตี แต่สมัยใหม่นี่เพิ่นใส่ผ้ามุ้ง ผ้ามุ้งเฮ็ดเป็นผ้าลานแทน เอาข้าวมากองตากให้มันแห้ง 2-3 มื้อก็ได้เก็บขึ้นบ้าน นี่แหละคือวิวัฒนาการของคนสมัยใหม่ สะดวกสบาย แต่ก่อนนี่ใช้มือเกี่ยว เป็นเดือน รอสิปีใหม่จั่งค่อยสิแล้ว แต่ซุมื้อนี้บ่พอ 2 อาทิตย์เรียบร้อย เรียบร้อยคัก
เอาละ
ดึงส้นพุ่น ดึงส้นพุ่น
เออ เอาตอบเลยจะได้ก่อน
ไปเอาอันนั้นมากวาดต้อม กระทะมากวาดต้อม
เออ ก่อนไว้ซื้อ
บางเจ้า นาข้างๆ นี่เพิ่นก็ยังเกี่ยวอยู่ ใส่รถเกี่ยว แต่ว่านานี่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง ดีใจหลาย ปีนี้ยายเฉยหมานข้าวคัก ผู้ใดอดข้าวอดน้ำมาขอนำยายเฉยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อย่ามาขอนำข่อยเด้อ ข่อยได้บ่หลายดอก ข่อยไปขายสองรถ ข่อยได้ข้าวบ่หลาย ปีนี้ข่อยไปขายสองรถ ที่เหลือจ่งไว้กินแค่นั้น ผู้ใดบ่มีข้าวกินมาขอนำยายเฉยเด้อพี่น้องเด้อ
บอกอยู่นี่ขี้ถี่มักม่วนตัวใส่ล่ะ
โอ้ย ยายเฉยแล้วหมานข้าวเด้อพี่น้อง สามกองสี่กอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ากองพี่น้องขา ผู้ใดว่างมื้อนี้มากวาดข้าวซอยแหน่เด้อ มื้ออื่นสิได้กินต้มไก่ดอก ใจดี มื้ออื่นลาวสิต้มไก่สู่กินพี่น้องขา
บ่กินเด้อ กินลาบงัวตัว
กินลาบงัวติ
เออ สิบ่กินหยังต้มไก่ ขี้คร้านเห็น
โอ้ ปานใดอะ
เกี่ยวพอดี
เออ กินลาบงัวไคแน่ เตะเข้าโกโลดเนาะ
เออ ก็บ่ได้หยัง
เออ นั่นเด้ เออ เว้านัวหัวม่วนเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาให้เบิ่ง
ตัดออกว่า
ลมวีวี อุ้ย บรรยากาศดีงาม การเก็บเกี่ยวเทื่อหนึ่งพี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นแม่ตองเก็บเกี่ยวบรรยากาศมาให้เบิ่ง อยู่ท่งไฮ่ท่งนา เก็บข้าว ต้อมข้าว